ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับพี่สิงห์มิวสิกนะฮะอุ้ย Happy Valentine Day วสันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยชื่นชมคู่รักคู่นี้นี่คือคู่รักตัวอย่างพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนั่นก็คือเต๊ะตระกูลตอกับแฟนสาว พร้อมลั่นแรงๆว่าเป็นคู่รักที่น่ารักมากๆ และเป็นแฟนนักร้องที่วางตัวดีและเยี่ยมบุ้ยมันเป็นแนวใดนอปะจิละเล่นจิละเล่าสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระนะครับบุ้ยเทศกาลแห่งความรักมีความรักกันเนาะมุเจ้าเนาะ <laughs> มีตั้งแต่คอยนี่แหละพี่น้องครับผมอยู่แบบสดๆอยู่ในโหมดแบบว่าเกลียดมากเลยอ่ะ <laughs> มื้อนี้พี่น้องครับผมต้องบอกถึงความรักของคู่นี่เลยแต่ว่าหนุ่มเจียระมันเป็นคนบอกเองพี่น้องครับเป็นพี่สิงห์มิวสิกนะฮะพูดถึงคู่รักของเต๊ะตระกูลตอกับแฟนสาวนอกวงการพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบอกว่าโอ้ เป็นแฟนนักร้องที่วางตัวดีวางตัวเยี่ยมเนาะมันเป็นแบบไหนล่ะพี่น้องครับผมก่อนสิไปฟังเรื่องราวนี้ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์รวมถึงแสดงความคิดเห็นเข้ามากันแล้วกันนะครับผมพี่น้องครับหนุ่มเจียระไม่ได้รู้จักเรื่องราวของเต๊ะตระกูลตอมากนักว่ามีแฟนเป็นไผมีแฟนซื้อหยังเป็นแฟนสาวนอกวงการคือผู้ใดแต่ว่าพี่น้องครับผมพี่สิงห์มิวสิกนะฮะก็คือเอามาเว้าเอามาเล่าเองเลยหนุ่มจิระก็เอามาเล่าต่อพี่น้องครับเพิ่นบอกว่าจังสี่นะครับ เป็นแฟนนักร้องที่วางตัวดีเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งเอ๊ะใคร ไม่เคยนอกใจไม่หาแสงไม่แสดงตัว ไม่ตอบโต้ใครแต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เป็นเด็กดีเป็นคนที่ผม และเป็นคนที่ผม บอกนักร้องตลอดว่า ถ้าพวก มีแฟน หาให้ได้แบบโอ้ บัดได้แท้เป็นแบบนี้ ให้บอกเลยว่าเป็นผู้ใดพี่น้องครับนั่นก็คือ <clears throat> พราวพราวนั่นเองนะฮะ ก่อนอันนี้พี่น้องครับสรุปนิดนึงก่อนก็คือว่าเป็นคำชื่นชมจากพี่สิงห์นะฮะที่บอกว่าโอ้ถ้าเกิดสุสิหาแฟนสุหาแฟนให้ได้คือน้องนี่เลยก็คือน้องพราวน้องพราวเป็นแบบใดล่ะ การวางตัวน้องดีมากๆไม่เคยทำให้ค่ายหนักใจเข้ากับทุกคนได้ดีขอให้รักกันแบบนี้ไปนานๆอายุมากขึ้นแล้วขยันอดทนตั้งใจทำมาหากินพี่เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เสมอนะจ๊ะบุ้ยบัดได้แท้ เต๊ะตระกูลตอมีแฟนชื่อว่าน้องพราวนั่นเองนะครับบัดที่นี่น้องพราวก็บอกว่าขอบคุณค่ะพี่สิงห์น่ารักกับทุกคนเสมอเลยว่าสั่นตัว พี่น้องครับหลายผู้หลายคนมาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะฮะบอกว่าอันนี้จริงน่ารักไม่กีดกันความรักของใคร ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวนักร้อง ยินดีกับนักร้องในบ้านทุกคนและทุกครั้งทุกเรื่องที่พวกเขามีความสุขก็ยินดีค่ะ น้องพราวเป็นผู้ใดพี่น้องครับผมหนุ่มจิระต้องขออนุญาตเข้าไปเมืองก่อนนะฮะ อ๋อ เป็นภาพที่พี่สิงห์นะฮะเอาภาพของเต๊ะตระกูลตอตอนบวชพี่น้องครับผมแล้วก็คู่กับน้องแม่ยิ่งคนหนึ่งนะฮะซึ่งนั่นก็คือน้องพราวนั่นเองนะครับผมอุ้ยน่ารักเอ้าจริงๆแล้วเพิ่นมีมุมสวีทกันหลายด้วยเหรอพี่น้องครับผมแต่ว่าขอไม่ได้มึงนะฮะเอาถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่กันแล้วกันพี่น้องครับผมที่พี่สิงห์มิวสิกออกมายืนยันว่าเป็นแฟนที่วางตัวดี นักร้องก็วางตัวดีกับแฟนพี่น้องครับเห็นบอนี่คือคู่รักนักร้องที่น่ารักมากๆ ถึงจะเป็นคู่รักวัยรุ่นอยู่กับรอดติดตามพี่น้องครับว่า ต้นรักต้นนี้ของเต๊ะตระกูลตอกับน้องพราวนะฮะจะเติบโตเป็นสร้างครอบครัวกันในรูปแบบใดหรือว่ามีเรื่องราวดีๆ ต่อจากนี้สิยินดีกับเพิ่นกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนี่คืออีกหนึ่งความรักพี่น้องครับผมเอามาฝากกันนะฮะหวังว่าสิถึกอกถึกใจมู่เจ้ากันแล้วกันนะจ๊ะใครดูแล้วชื่นชอบฝากกดหัวใจฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์รวมถึงแสดงความคิดเห็นเขามากกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยกับจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระ จิละเล่นจิละเล่าเว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ